เนี่ยทำไรเล่า
บ่พื้นหวะคนละอัน
เออ
ห้อยน้ำมือน้ำท่วมนะ
เอาว่าที่ว่านี่แล้วสิให้ทำค่ะ
มันขึ้นฮอดพี่ได้พี่พี่น้องน้ำนะฮอดพี่
หักยังพังเบิ่งก่อน
และตอนเฮามาอัน
แต่มันบ่ตกมื้อนี้มื้อนี้
ความไปเก็บจิหล่อจังหวะไปบ่ได้อะ พี่ห้อยน้ำฮอดพี่ พระลาดได้ย้อนเลย คอยเบิ่งนะคือสิพระลาด
บ่ได้ก็ย้อนน้ำน่ะ
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว Sopha เด้อหลังจากที่ฝนตกน้ำท่วมเช้าแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะฝนฝนแต่ฝนเช้าแต่มื้อเฮามาเก็บอันกิโลพู้นแหละเมื่อไปตอนแรกแล้วฝนก็บ่ตกเลย ตกมาตอนนี้ก็เป็นสิบสองโมงแล้วฝนก็ยังบ่ตกบัดนี้น้ำมันก็ลงมาเลยเฮาก็มาขุดเบิ่งกิโลหั้นเด้แล้วมันออกมามันก็มาเฮ็ดคุยใหม่แล้วมันก็ตื้นนะ คันมื้อนี้น่ะยังตื้นอยู่คันมื้ออื่นก็เลิกคือเก่า แบบว่ามันมันขุดมันหากะขุดคุยใหม่หั้นเด้ มาหามาขุดนำกันเลยว่าสิเลิกหรือสิตื้น อันนี้นะเขาเจ้ามาขุดก่อนแล้วเด้อเฮามานำหลัง เขาขุดหมดแล้วแถวนะ
โอ้เห็นแล้วไหม บ่ได้แล้วไหม ยังบ่มีเพลงอะไร
จิหล่อก็บ่ได้ใหญ่ดอกตัวน้อยๆมันมีตัวเลิกแล้วก็ตัวตื้น บ่เห็นติ <laughs> ปลดเกือบใช้ข้างใน
หืมเนี่ยละ
<laughs> เข้ามานี่บ่เห็นคนใช่บ่เห็นเขาจะคนโดดน้ำเนาะ
ฮะ
ปลดตะเกิบไว้ โหว้าอยู่แต่พุ่นบ่หยา อันนี้หน่อไม้บงอือสะพอแล้ว เขาจังบ่เห็นเนาะหน่อบักใหญ่เนาะ
มันอยู่มันอยู่เลย
อืมมันอยู่เลิกเด้
อืม มันอยู่เลย
เผื่อสิเอาได้คันแม่นว่าตกลงหันนี่ เปียกเลยได้นี่ใกล้มาเปียกอีก
จริงๆเท่าไหร่บ่ น้ำก็บ่เป็นหั่นติ
ปิ้งแล้วชุ่มใส่เจ้าเจ้า
บ่ได้กะ
อย่าแต่ปิ้งนั่นแหละมันน้ำบ่ไหลเด้
เออ โอ้โห โอ้โห อันนี้
อืม
ง่ายนะ
ง่ายแหละทำไมบง
ก็ พี่น้องเอ้ย ฉันเจ้าของ
ตัวตื่นก็ตื่นอีหลีเด้
อืม
บัดตัวเลิกแล้วก็เลิก
เลิกแล้วก็เทนเชียร์ก็จะซื้อ อยู่ใช่
ผักเบิ่งนะ
อ่ะคือไปขึ้นมาหูก็บ่จะเห็น
อืม บ่เห็นหูซ้ำ
เห็น
อืม ใหญ่บ่ <laughs> โอ้โกย หน่อไม้หลังจากที่อันน่ะน้ำท่วมน้ำขึ้นน้ำวิทย์เด้พี่น้อง น้ำมาแล้วมันก็สูบไปวิทย์นี่ ตัวนี้ก็แบบนี้เลย ตัวนี้ก็ <laughs> จนขาวเลยอืม หน่อไม้บงได้นี่ได้
เป็นไรเนาะ
ก็กำลังสับ เดี๋ยวแล้ว
อาหารก็พอแก้ได้หนึ่งมือ เมื่ออีกสามสี่
ตัวนี้มันสูงแล้ว หกแท้ๆพี่น้องเอ้ยแต่เห็นได้ซะ แบบขี้เหนียวมันมาข้างอยู่กอมันเด้ แต่ว่าหน่อไม้นะหน่อใหญ่หนัก น้ำท่วมสามมือ จะเป็นหน่อยาวส่ำนี้เลย น้ำมันเสาะอันเสาะนี่หน่อไม้นะเห็นหมดเลย หน่อไม้บงเลยเด้อ นี่ตัวนี้ขาวๆตัวนี้ก็ เช็ด ชีโร่นี่ก็ ถึกตัวตื้นก็ตื้นได้ เอา เดี๋ยวได้ตัวน้อยนี่
อืมเขียว
ตัวนี้นะเห็นแต่ปลายมัน อยู่อยู่แคมตะพังเลยอยากจะตกอะไรมัน
เดี๋ยวไปไม่เงียบเนาะ
แม่ไปทำแม่รวนมาอีกค่ะ ไปดิ
มันอยู่เต็มห้วย ไปตาไป
พัฒนา
ฮะ
พัฒนา
สนามอ่ะ
พัฒนาครับ
ไป
ลงมา
อืม
นี่ในบง
ทำไมกระแว่นน่ะ
หาเด้ หายังหาทำไมดูคุกกิโลเฮ้ย ไปข้ามไปของเขาเนาะ ข้ามไปของเขาเนาะ ไป ไปละไป
ไม่ส้ม ฟ้าตกเพื่อสิได้ ออกมา
ชนชมมาได้หาทายกัน มาชนชมมาได้หาทายคิด
ไม่ได้นี่ นี่บนนี้ไม่ได้บนนี้ คนไม่นี่ค่ะ
มันไม่ได้เข้านี่ ลงไป
อีกมาพี่เด้อ คนไม่เด้อบนนั้นแม่
โอ้ย มาเอาแน่ดิ
ได้บ่ ได้บ่ยอมโอ้โหกระหามกระหามเลย เบิ่งว่าเบิ่งว่าสิเบิ่งเด้อบนนี้อยากเลิกๆแน่
มาเอาแน่
มาลัดแน่มาลัดแน่
ล้างอีกเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วก็ไม่เลิก เอามาลัดเอาเลยแม่ เอามายืน
หัว คนนี้ละเตะก็ได้ไรเออ เอามาเอา ป้าป้าป้ามามาเลย ลอดกระพัง
ไปได้คนนี้ขึ้นได้ไหมได้บนนี้ปีกนะ อ่ะคือได้ยินเสียงชาวนาง
ไม่ใช่ของเสียง คือมันแค่แอนกันแอนนั่นยินหนาไปให้กันดิ ใครโทษเลย
คือได้ยินเสียงชาวนางบอก
ใครโทษมือละ ประกันยังนอนอยู่
โอ้
กันนอนเพลงท่าน เพิ่นป้าเพิ่นวีวาบวาบอยู่
จะคุดจิหล่อบ่
เอาละ ย้อน
อือ
ย้อนเลยอ่ะ
ใช้ทงจะเลยโทรศัพท์
เอา
ไหวได้เราขุด อันนี้
อันนี้คอยตะพันห้วยอยู่หัน
อันนี้มือชำนาญเลยนี่
ป้าจะไปหาขุดมานานไหวยี่หน่อย
นี่นั่น
อือ
โอ้ โทรมาทีบแล้ว
บ้า
เอาโอ้ย ค่อย
อ่อน
ค่อยกระเลาะมาเมื่อเช้าดูเห็นคุยแล้วก็เมื่อเอาเพิ่นนี่แหละ
อืมมาแล้วไปแล้ว
นะ
ได้แล้วค่ะ
ฉันค่อยขุดไปเช้านี่กว่า
ยังบ่เทิง
โอ้ย
ฉันแม่ว่าค่อยขุดไปเช้านี่ค่อยได้แล้ว
อืม
ใหญ่บ่
บ่นะ
โก้ย
มูเมื่อแล้วพาจึงมาชวนมูไปเก็บที่รอ
เป็นได้ย้อน
เดี๋ยวมาไปขุดก็ชวนเพิ่นไป
ม่วนบ่ <laughs> หัวซีกซอยอยู่ความหนำมากะ
เออม่วนเด้อทางความนำ
โอ้ดึงได้ดึงชายดึงผัว
หมู่หามเพิ่น
ห้ามไปทะเล มาได้
หมู่หามเพิ่นเพิ่นกับหัวแหละเพิ่นม่วนเนาะ เนี่ยนำไรเรา
ว่าพื้นวะค่อยว่าอัน มันท่วมหอดไทยหวัน
ตั้งบ่ได้ไป แล้วมันใช้ของเพื่อนเรามันจุมันพืชบ่จะจับกันยังหัวตลาด
อ่าดีละงอกหันดีดอกเหลืองแก้วยันล่ะ มา ดี น้ำถ่วมมันเลยนี่ ไปเราให้อีกปะ อืม ดอกเดียวหนึ่งอ่าไข่มันย้อนมันเน่าน้ำนี่พี่น้องนะ นี่ นี่น้ำถ่วมมันว่านี่ดิ นี่นี่อ้ายนะ คนตกถือพี่น้องว่ามันเน่าหมดนี่ค่ะ น่าเสียดาย ถ้าแม่นว่าเขามาว่านนี้หาท่านได้แต่คือว่าแล้วว่านนี้น้ำท่วมเด้ ก็เลยบ่ได้มาซ้ำ กด แตกซ้ำได้เท่านี้แหละ ก็อันนั้นซ้ำนี่ โอ้เสียดายดิ เป็นละโง่
คนละงอกคนละงอก
เส้นได้ของเขาดิ
ต้องกันหิวย้อนขายยัง
ป้าดอกบางใหญ่
ดูได้ยัง
ได้มันเน่า มันเน่านำ
อ๋อไม่ใช่
ไม่พูดละ คนก็ตกยิยิยิอยู่ มื้อเช้านี่บ่ได้ตกนะก็สิมาตกอีก
ไปทางไหนล่ะ เป็นไรสิได้กินอยู่บ่
ถ้าว่าเก็บเอาง่ายกว่า
เออบ่อีกว่า จะปรับจะปรับ
จังหวะเป็นลงหน้าเอาคือชีลึกๆ
อันนี้ความมาแล้วก็ความเมื่อแล้วเป็น
น้อง คือชีลึกๆ
บ่ได้ไหวบ่ย้อนบ่ เฮาก็สิบ่ไหวคือย้อนอยู่
พอจะคือคือ เป็นหัวพาไปใส่
มันเย็นได้ความทำอิฐ
มีสิ่งประมาณ ยามเลยสิบเอ็ดนะสิบโมงเขาได้ผักอะไรเนี่ย เดี๋ยว
เมื่อวานนี้บ่อนสาว Sopha นั่งขุดนะแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็ที่รอมันมาเฮ็ดคุยใหม่ หางไม้ มีตัวเลิกแล้วก็ตัวตื้นแต่ตัวนี้นะบ่เลิกปานใด
จำอะไรใช่ มา จำอะไรใช่ ออก ออกมัน ครับที่ที่
เมื่อวานนี่ฮะน้ำท่วมหมดอะแถวนี้ ตะกร้านี่ก็ท่วม ตัวนี้ไข่แต่ว่ากล้าปงวิดแหละ ก็งามอยู่แต่ว่า บ่มันถึกน้ำมันก็อยากเปื่อยแนวสามมือบ่ได้พี่น้อง บ่อนนี้ก็เปื่อยได้กาบ่อนนี้ก็ โอ้ ทางพวกก็ห้อยน้ำพวก ห้อยน้ำ แบบว่าห้อยน้ำอันนั้นเด้ห้อยน้ำท่วมเมื่อวานนี่ค่ะ กะก็งามงาม ตากะตัวนี้นะหากระตก แบบว่าหาตกเป็นมือมือนี้มืออื่นมากับฝนตกคันนี้พี่น้องนี่ เขาก็คือที่เห็นเลย พี่ขึ้นมากองอยู่แต่พี่ ขึ้นมากองอยู่แต่ข้างหน้าพี่เม็ดเขานะเด้ นี่ ไปตามแล้วน้ำไปหันแหละ จักสิได้สำได้ละการตานี่ค่ะ ทางกลางบอนมีบอนบ่มี หรือว่าเม็ดเขามันก็ไหลไปนำเด้บัดนี้เป็นขาวปนได้ปะเนี่ย ขาวปนกัน ปนกับขาวชุ่มนี้แหละ พี่อยู่แถวตะกะพี่ อยู่แถวข้างหน้าพี่เม็ดขาวกะ ข้างหน้านี่ก็เด้ ลุลายได้ ตัวนี้ก็ลุ <coughs> ตัวนี้ก็เจือนข้างหน้านี่ก็ ตัวปั้นในปั้น ข้างหน้าตัวที่ปั้นใหม่ตามที่เห็นเลยพี่น้องนี่มันเจือนนี่ ตัวนี้นะเอื้อยปั้นเอื้อยปั้นบางไรนี่ปั้นบางเสานี่นี่ของปั้น ตัวนี้แห้งกว้างเลยตัวนี้ <laughs> ปั้นแล้วก็ไปอีกโอ้กบ เขียด นี่เด้ ว้าตัวไปหมดเลยบนนี่ค่ะ ลุลายลิ้นี่ ผู้ หายพุ่นก็พอหายพุ่นได้ ข้างหน้านะ นาสาว Sopha นี่เป็นนาดินทรายตามที่เห็นเลยแต่ว่าฝนตกต้องอันสองมื้อ หรือว่ามื้อหนึ่งมืดมื้อได้จังมีน้ำอ่างไปนี่ค่ะโอ้ มีก็แค่นี้แหละถ้าผู้กับบ่มีอีก มันบ่อนลุกบ่อนโนนเด้ พี่ ทางนี้ก็ เบิ่งนี่ยังบ่มีเลย ดำนี่โอ้บ่อยากให้เว้าเลยนี่ ขึ้นไปนี่ค่ะมีแต่ดินทรายทั้งหมดนะ เจ็บมือ น่าสิเป็นลมบ่จักเห็ดหรือว่ามีอิหยังแบบมีงัวมีควายบ่นะ เห็ดมันจังได้เพแบบนี้ค่ะปกติเตียงเขาสิปิ้นไปแบบนี้เด้แต่ว่านี่มันปิ้นมานั่นนี่ ห่มกันนี่เด้โคผักขี้เหล็กห่มกะ อ่าเที่ยงนาสาว Sopha นี่กะ มันอะไร ไม้มันก็ดอกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ไม้ดอกนั่นนะไม่งอดก็หลายหลายแต่ละซาแต่ละปีนะ มีแต่ไม่งอดแถวเที่ยงเนี่ยบ่จักไม่งอดบ่จักขี้เข็บแหละ อันคันว่าออกมานอนนานี่ ตอดกระดึกกระทึบอยู่ เครื่องนี่แบบว่าพลาดบ่ได้เลยนะแท้นี่ค่ะ กับอัน ฝนตกมามันกับพระนี่ค่ะ ม้วนกับม้วนขาดหมดเลย ย่างเขาปานคันนายเทิงบ่ เขาปานคันนายเทิงบ่ อืม ใส่เนี่ยไล่ๆเลยยากะ อืม <laughs> ถ้าเราไปเก็บนี่ข้าวเดียวเลยได้ใช่ไหมแม่เอ้ย อันนี้ไปขุด
อยู่
เด้
นักจะว่าจะได้พอกินอยู่บ่
กิโลเฮากะ
มันเป็นงานคนนะ
อืม พอดีเลยกิโลเฮาอะ
มัน